ยก
เลื่อนไปโน่นนะสิ
ชอบไหมยาย ชอบเหรอเออนอนเล่นสบายสบายนะจ๊ะ เออ ของเล่นใหม่ใช่ไหม เออ เออ
โปรดเธอ
เออ
ใจโปรดได้ฟังเพลง
นอนร้องเพลงนะคะ
นี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเสียงยายได้หรือเปล่า
จำได้จ้ะจำได้
ตัวเรายังต้อง
โอ้โหมีของเล่นใหม่นะจ๊ะ
ใจโปรดจำไว้ให้แน่นอน
แน่นอน เออ
โปรด
นี่นะจ๊ะ นอนสองคนก็ได้นะคะ
ให้โปรดได้ฟังเพลง
เพลงนี้ก่อน
นี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอน
นอนอย่าด่วนทอดทอนหรือไทย
หรือไทย จำเสียงยายได้หรือเปล่า
ได้จ้ะ
ตัวเราจะอยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่บ้านสิคะ
โปรดจำไว้ให้แน่นอน
ให้แน่นอน
เสียงยายได้หรือเปล่า
นอนเล่นสบายเลยนะจ๊ะ
ตัวเรามันอยู่แห่งไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน
<laughs> ชอบไหมเนี่ย ชอบไหมเนี่ย ชอบนะ โอเค
โปรด